ณ หมู่บ้านดงดินดำ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกยามเช้า ที่นี่สืบสานการปั้นเครื่องดินเผามาแต่โบราณ และผู้ที่ทุกคนเคารพที่สุดคือลุงดำ ช่างปั้นผู้แก่ชรา มือที่เหี่ยวย่นของเขานวดดินอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง ราวกับมีจังหวะของชีวิตอยู่ในนั้น ลุงดำมักบอกเสมอว่า ดินก็เหมือนคน ต้องรู้จักฟังมันก่อนจะปั้นมันให้เป็นรูป โอ่งของลุงดำจึงขึ้นชื่อว่าไม่ได้ปั้นด้วยดิน แต่ปั้นด้วยหัวใจ มันเก็บน้ำได้เย็นฉ่ำและทนทานนับสิบปี วันหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อวายุ เดินทางมาจากเมืองใหญ่ เขาเป็นช่างปั้นรุ่นใหม่ที่อยากสร้างชื่อเสียงให้เร็วที่สุด เขาเคยถูกตราหน้าว่าช้าเกินไป วายุจึงนำเทคนิคที่เขาเรียกว่า การปั้นสายฟ้าแลบมาสู่หมู่บ้าน ปั้นไว เผาไว ขายไว ในเวลาไม่ถึงวัน เขาก็ผลิตโอ่งสีสันฉูดฉาดได้เป็น10ใบ ชาวบ้านดงดินดำที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ ต่างพากันตื่นตาตื่นใจ ร้านของลุงดำที่เคยคึกคัก ก็เริ่มเงียบเหงาลงอย่างรวดเร็ว วายุเดินผ่านร้านลุงดำบ่อยครั้ง ด้วยความภูมิใจระคนสมเพช วันหนึ่ง เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอวดดี ท่านลุง สมัยนี้ใครๆ เขาก็อยากได้ของเร็ว ไม่มีใครมีเวลารอของเก่าช้าๆ แบบนี้แล้วหรอก ลุงดำเพียงเงยหน้ามองแล้วยิ้มอ่อน ของเร็วก็เหมาะกับคนรีบ แต่ของที่ดีต้องใช้เวลาเหมือนชีวิตของคนเรานั่นแหละ วายุหัวเราะเบาๆ แล้วจากไป ทิ้งให้ชายชราอยู่กับเตาไฟที่เริ่มมอดลงอย่างเดียวดาย หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนมาถึงเร็วกว่ากำหนด น้ำป่าไหลหลากท่วมหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างรีบนำโอ่งของวายุที่เพิ่งซื้อมากักเก็บน้ำและอาหาร ทันใดนั้น เสียงแพล่ง แพล่ง ก็ดังระงมไปทั่วหมู่บ้าน โอ่งที่ปั้นด้วยความเร่งรีบร้อน แตกออกเป็นเสี่ยงๆ สีสันสวยงามถูกน้ำฝนซัดจนเลือนหาย ข้าวของไหลนองไปกับโคลน ชาวบ้านพากันร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังและความโกรธแค้นต่อวายุ เสียงตำหนิดังกึกก้อง โอ่งที่ซื้อจากวายุแตกหมดแล้ว วายุยืนอยู่กลางสายฝนที่กราดเกรี้ยว ใบหน้าซีดเผือด มองดูซากโอ่งที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ พังทลายลงกับพื้น ในขณะที่หมู่บ้านจมอยู่ในโคลน บ้านของลุงดำยังคงยืนหยัด โอ่งที่ปั้นด้วยเวลา ความอดทน ยังคงตั้งตระหง่าน รับน้ำฝนเย็นฉ่ำ โดยไม่แตกแม้แต่น้อย ชาวบ้านที่สิ้นหวัง พากันเดินลุยโคลนกลับมาหาลุงดำ พวกเขาก้มหน้าด้วยความละอาย ท่านลุง พวกเราผิดไปแล้ว เราหลงกับของไวจนลืมของที่คงทน ลุงดำเพียงยิ้มอย่างเมตตา เปิดประตูบ้าน เชิญทุกคนมาดื่มน้ำสะอาดจากโอ่งของเขา แบ่งปันอาหารที่เหลือรอด สิ่งที่ปั้นด้วยความรีบมักแตกง่าย แต่สิ่งที่ปั้นด้วยหัวใจจะอยู่ได้นาน เมื่อพายุสงบ วายุเดินลุยโคลนมาหาลุงดำ ในมือของเขามีเพียงเศษโอ่งแตกที่เคยภาคภูมิใจที่สุด เขาคุกเข่าลงตรงหน้า ผมเข้าใจแล้วครับท่านลุง ผมปั้นด้วยความกลัว กลัวช้า กลัวแพ้ แต่ท่านปั้นด้วยหัวใจ ขอให้ผมได้เรียนรู้จากท่านสักครั้ง ลุงดำยื่นมือที่เต็มไปด้วยรอยดิน แตะบ่าชายหนุ่มเบาๆ ดินทุกก้อนพร้อมจะเป็นโอ่งที่ดี ถ้ามีคนให้เวลา คนทุกคนก็เช่นกัน ตั้งแต่นั้นมา วายุเป็นศิษย์ของลุงดำ เขาเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของดิน และเข้าใจว่า ความช้าไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือความละเอียดที่สร้างคุณค่า หมู่บ้านดงดินดำจึงกลับมาคึกคักอีกครั้ง ด้วยช่างปั้นที่ปั้นด้วยหัวใจที่สงบ